อ้าวโอเคเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รายการอีกละยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหายสายป่านเอง วี สอง แล้วช่องนี้ ข้าไว้ใช้เป็นช่องสำรองเอง ไลฟ์สดต่างๆก็มีทั้งสองช่องแล้วเองก็ติดตามไปทั้งคู่ อ่ะ ก็อยู่ในซีรีส์ สามร้อยเค เหมือนเดิมเองตอนนี้ก็ยังไม่พ้นนะเองก็ยัง สามแสนสามหมื่น กำไรมาด้วยเอง อ่ะ ก็มาต่อที่ Starlight Princess ค่าย พี พี เองเป็นเวอร์ชั่นพันต่อจากพิสุทธิ์ข่าวด้านเลย กำลังมาดีแล้วเอง ตอนพิสุทธิ์เราซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค อะอ่ะมันเรียกก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค เหมือนกันเอง ปะค่าลุยเลยเซรามุน เองต้อง Starlight Princess ให้ข้าหน่อย
Free spins.
อ่ะสิบห้าหมุนเอง สิบห้า เค สิบห้าหมุน
Let's go.
ลุยไปเอง อ่ะเป็นพระจันทร์เองแล้วเสกมีไหมล่ะ ไม่มีเองอ่ะคูณมาแล้วจ่ายไหมอ่ะคูณมาก็ไม่จ่ายเอง
Cosmic riches. Celestial bliss.
อ่ะคูณมาแล้วจ่ายไหมคูณมาก็ไม่จ่ายเอง
Celestial bliss.
คูณมาแล้วจ่ายไหมก็ยัง ไม่จ่าย
Star kiss.
แล้วจ่ายไหมก็ยังไม่ขยันคูณด้วยเองดูดิอ่ะอย่างเงี้ยจ่ายแล้วคูณมาไหมล่ะ คูณยิงกึบ
To the stars.
อ่ะไม่จ่ายปุ๊บก็คูณมาอ่ะเป็นหัวใจโอเคสวยเอง อ่ะ คูณเข้าไปเอง สองพันหก คูณเจ็ดเข้าไปละเหลือเจ็ดหมุนเองอ่ะโอเคถือว่ายังงามยังสวยอ่ะมามีพระจันทร์เอ้ย จันทร์นะอันนี้ก็พระจันทร์นะเองเป็นดาวเนี่ยอ่ะขอคูณหน่อยเองสีฟ้ามาแล้วก็คูณหน่อย คูณหน่อยเองคูณหน่อยเองสีฟ้ามาแล้วต่อด้วยพระจันทร์แน่นอนข้าคิดว่า พระจันทร์ ไม่มีคูณเองก็จ่ายเยอะมาก อ่ะ ลั่นมาเอง
Star power.
เฮ้ย คูณไม่จ่ายเอง ไม่จ่ายเอง ไม่คูณเองไม่จ่ายอีกเองอ่ะคูณมา
To the stars.
ไม่จ่ายเหมือนเดิม โอเคเอง
Congratulations.
ทรงเดียวกับสุดเป๊ะ ขาดทุนไปเอง ประมาณ สิบเอ็ด เค เอง สิบจุดแปด เค อ่ะลั่นต่อเลยเองแล้วไปรออะไรล่ะ ไม่ต้องกดสูตรใดๆนะเอง
Free spins.
สิบห้าหมุนเองต่อไปอีกเท่ากับว่าตอนนี้เราติดลบอยู่
Let's go.
สิบ เค นั่นเองตีไป ถ้ารวมวันนี้ก็ติดลบไปอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เค เองอ่ะ ดูนี่ดีกว่า ไม่มีคูณเลยมันนิ่งกึบเลย
So bright.
อ่ะคูณหกมาละ เอาโปเข้าไปเองสามร้อยหกสิบบาทชื่นใจเอง อ่ะเขียวมา คูณอะไรเอง อ่ะคูณละคูณคูณคูณแดงขาดไปหนึ่ง หัวใจแดงขาดหนึ่งเองคูณมาก่อนก็ยังดี ไม่คูณเลย อ่ะหัวใจก็ไม่ จ่าย
So bright.
อ่ะไม่จ่ายสักอย่างเลย เอง
Star kiss.
ไม่จ่ายสักอย่างเลยเอง
Lightspeed.
So bright.
อ่ะเพิ่งมาคูณตอนนี้เองเอาเขียวมาให้โอกาสเขาหน่อยเว้ย
Nice.
อ่ะจ่ายแค่นี้เองเอามาก่อนเองหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
Star Kiss.
ทอนได้ค่าสองพันหกเยี่ยมจริงๆอ่ะสีน้ำเงินจ่ายต่อไหมเอง อ่ะไม่มีปัญญา มาอีกพันสามเอง อ่ะเปิดนี้น่าจะพลิกได้เองถ้ามันคูณนะถ้ามันไหลดีนะอ่ะเหลืองมา เหลืองมาพระจันทร์มาคูณมาคือมีสิทธิ์โอ้โหแต่ไม่มีสิทธิ์ไว้
Congratulations.
อ้าวเอง จาก สามสิบสามเค เหลืออยู่ สิบ เค เอง เสียต้องทบเองที่ สี่ เค ไม้นี้ ลั่นไป
Free spins. Let's go.
เรามาทุนเยอะเองเราไม่ต้องกลัวอะไร เสียแล้วก็ทบ เหลืองมาดีเองสวยแดงมาดีเองเขียวมาแน่นอน โอเค คูณละเองคูณ คูณละเองคูณคูณ คูณเองคูณเองคูณให้ข้าก่อนเองคูณให้ข้าก่อนโอ้โห อ่ะว่าไงเองหัวใจจ่ายปะล่ะ เอาจ่ายอีกเอาแล้วคูณละเองคูณ
Star power.
สวยเองคูณมาเป็นคูณสองชื่นใจจริงๆคูณมาอีกเอง
Star Kiss.
คูณสองก็ไม่จ่าย
Stardust Magic.
คูณสองก็ไม่จ่าย ก็ไม่จ่ายด้วย
Star power.
โอเคเป็นหัวใจจ่ายแล้วคูณมา
Lightspeed.
คูณไปอีกเอง จ่ายปะล่ะ อ้าวแล้วคูณมาอีกดิเองคูณมาอีกดิเองเสกมาดิคูณอ่ะ โอเคแต่ดอกนี้ก็คูณมาอีกเด โอเคเองดอกนี้
Cool.
ไม่เกลียดไม่น่าเกลียดเอง โปเข้าไปเองหนึ่งหมื่นสามพัน อ่ะ ตามทุนอยู่เองเจ็ดพัน
Stardust Magic.
จากเปิดนี้นะเอง เขาว่ากำไรเละวะเขามองอยากทรงแล้วอ่ะเขียวมาสีฟ้ามาพระจันทร์มีโอกาสจ่ายต่อเอง ฟ้ามาน้ำเงินน้ำเงินอ่ะน้ำเงินมาเองอ่ะโอเคเปิดนี้ เปิดนี้คิดตังค์ได้เลยเอง โปเข้าไปเองแปดพันบาทอ่ะกำไรมาละสองพัน
So bright.
โปเข้าไปโอเคพระจันทร์จ่ายเอ้ยไม่ใช่หัวใจจ่ายพระจันทร์ไม่มีเองแต่ก็
Cool.
โปเข้าไปอีกเก้าพันหกร้อยบาท อ้าวว้าวเอง
Comet Blast.
ว้าวไปอ้าวโอเคหัวใจจ่ายต่ออย่างแน่นอนถ้าตัวคูณมาก็คือคิดตังค์เราได้อีกเปิดเลยเอง แต่ไม่มีคูณ อ่ะสีฟ้าอะไรเอง อ่ะสีเขียวอะไรเอง โอเคแล้วอะไรต่อดีเราเอง คูณคูณเองคูณหน่อยคูณหน่อย โอ้โหเองไม่มีคูณเลย
Stardust Magic.
จ่ายมาอย่างงี้โอเคข้าขอดูหน่อย อ่ะเองสีฟ้ามาอีกสองหน่อย โอเคเปิดนี้ก็คิดตังค์ได้อีกสักเปิดได้เอง
Sweet.
แปดพันสี่เอง อ่ะรวมๆเปิดนี้ก็สี่หมื่นห้าเอง
Congratulations.
โอเคเรากลับมาสามแสนสามเท่าเดิม เรายังไม่กำไรแต่ว่าก็ได้ช็อตอยู่นะเองก็สวยอยู่นะ เอ้ยนี้ได้คืนได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีอะไรแล้วเอง ข้าจะสู้มันไม่ไหวว่ะเซเลอร์มูนวันนี้ ตึงมือไปหน่อย อ่ะใครอยู่ก็อยู่แล้ววันนี้ เดี๋ยวข้าไปต่อคลิปหน้าดูว่าจะไปเกมไหนค่ายไหนแล้วเอง ติดตามไว้สำหรับวันนี้ข้าไปก่อน